เล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อย
เหมือนเป็นโรงแรมอะครับ
อืม
เป็นโรงแรมแล้วก็เป็นกึ่งหอพัก
อ๋อ
ใช่แล้วก็
น้องเป็นนักศึกษาหรือเปล่า
ใช่ครับนักศึกษา
อ๋อเป็นนักศึกษาเรียนที่ไหนฮะ
เรียนอยู่ยว2ครับตอนที่น้ำมาครั้งแรกตอนที่มาครั้งแรกก็คือนึกว่าแล้วก็ตอนที่น้ำลดไปครับนึกว่าไม่มีอะไรแล้ว
อืม อ๋อมันมารอบหนึ่งแล้วแล้วน้ำมันลดเขา
ใช่ครับลดไปหมดเลยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่คลองอ่ะไม่มีน้ำแล้ว
อืมอืม
ก็เลยแล้วก็เลยนอนนอนกันไปก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้วไม่ได้ซื้อเสบียงอะไรไปเลย
อืม
พอตื่นมารุ่งเช้าน้ำกลับมาขึ้นลงรถเลยครับ
อ๋อวันเดียวเนี่ยนะ
ใช่ครับคืนเดียวขึ้นลงรถเลย
อืม
ผมต้องไปเอารถขึ้นมายกขึ้นชั้นหนึ่งหมดเลยครับ
อืมแล้วน้องติดอยู่ข้างในกี่วัน
ติดอยู่5เกือบ6วันเลยครับ
5-6 วันเลยเหรอ
เพิ่งออกมาเมื่อคืนเพราะว่ามีรถเนี่ยครับ
รถเข้าไปรับได้อ้าวแล้วกินยังไงอ่ะ
ใช่ครับ พอดีว่าที่โรงแรมก็แบบในตู้เย็นนะครับของใครก็เอาออกมากินก่อน
เขาให้กินเลยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะยังไงก็ต้องทิ้งอยู่แล้ว
อืม
อะไรกินได้เอาก็มากินก่อนครับ
อืม
แบบคนละคำสองคำแบ่งกัน15 คน
แบ่งกัน อ่า แล้วความช่วยเหลือจากภายนอกเข้าไปไหม
มีครับมีเรือแต่เขาไม่มา
อ้าว
เรือขับผ่านเพราะผมเรียกเขาก็ไม่สนครับ
อ่าแล้วก็ไม่ได้กินนะ
ใช่ครับ
มีบางมื้อไม่ได้กินข้าวเลยใช่ไหม
มีบางมื้อครับ
อ่าแล้วแต่ก็มีคนไปส่งบ้างใช่ไหม
มาส่งเมื่อวานเองครับ
เพิ่งไปส่งเมื่อวาน
ใช่เมื่อวานแค่ส่งมาม่าสองมาไอ้เสบียง2ถุงเองครับเมื่อวาน
อ๋อ ก่อนหน้านั้น4-5 วัน
ไม่มีเรือเข้ามาแต่ว่าไม่
ไม่ได้แวะ
ใช่ครับไม่ได้แวะ
แล้วเราไม่ได้โบกมือ
โบกเลยครับผมขึ้นไปด้านบนโบก
โบก
เฮลิคอปเตอร์ก็
เหรอแต่ก็ไม่มีการช่วยเหลือ
โบกฮอ ใช่ครับ
เพิ่งจะช่วยเหลือจริงๆเมื่อวานนี้
ใช่ครับเมื่อวานตอนน้ำลดแล้ว
ห้าวัน ห้าวันก่อนหน้านี้กินอะไรบ้างอ่ะ
มีก็มาม่าแล้วก็ผักดองพวกผักดอง
อืม
กินผักดองกับข้าวแล้วก็
เอาข้าวมาจากไหนอ่ะ
มีข้าวแบบของหอพักที่บางคนที่ออกแบบหนีไปก่อนนะครับเหลืออยู่ในตู้เย็น
อ๋อ อ่าอ่า อ่า
ก็เอามาต้มกินกัน
อ่า
ใช่ครับ
มีไฟฟ้าใช้ใช่ไหม
ไฟฟ้าไม่มีครับ
ไม่มีไฟฟ้าใช้
สัญญาณก็ไม่มี
สัญญาณเน็ตก็ไม่มี
นี่ออกมา4-5คนออกมาชาร์จแบตแล้วก็เดี๋ยวก็เอาของเอาไปคืนเอาของเขามาหมดเลยครับ
อ๋อ เหรอยังมีคนติดอยู่ข้างในเหรอ
ใช่ครับมีคนอยู่
อ้าวแล้วเขาไม่ออกมาเหรอ
เพราะเขาเฝ้าด้วยครับก็บางทีพอจังหวะน้ำลดอ่ะเดี๋ยวอาจจะมีโจร
อ๋อ อ๋อกลัวข้าวของ
บางทีโจร
อ๋อ ให้กำลังใจนะให้กำลังใจนะครับครับผมครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวมาข้าวที่นี่นะน้องครับ